ผู้ จง โชคดี
3 2 1ไป
ว้าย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 รับ ตึ้งตึ้งแล้ว
โอ
ลำดาบรุน้แรงครับ
รุนแรงมากๆนะครับ
ลำดาบฟ้าแมบ
ลำดาบรุนแรงนะครับ
ไหลลงมาพี่ละครับ ผ่านแล้วผ่าน
ซุปเปอร์เบิ้งให้เพื่อนก่อนเดี๋ยวคนจะไปตกในแทนตรงมึงซอยกันนะครับ
ครับผม
วันติดตรวจโคโลเลย
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
3 2 1ไป
คุณน้ำเย็นครับ
ไปลูกดันไป ดันไปดันไป สวยงาม
ออกนวมหน่อยนึงแต่ก็ไปได้ครับขุนน้ำเย็น
สวยงามพอประมาณ เบิ่งกันเบิ่งกัน โยกออกเปลี่ยนออก
เริ่มโยกแล้วครับ แต่ว่าก็ยังดัน ดัน
อย่างมาตอนนี้ก็ควรมานำมาคือเก่าแล้วมันหมก็ไพ่นะครับ
กระยามาเนี่ยมันหักกายเร็ว
ครับ
ยังมีควันติดตลอด เลขเพียง
อ๋อคือดันแท้เนาะ ดัน
ยังล่อหัวไฟเลยครับ
ดัน อ่ะรอเวลาสุดท้ายครับ
70 แล้วยังใช่ขอทีมงานเซียนแก้วเซียนแหน
เส้นแก้วเสี้ยนแหน
บวกพระยาจาตายจงโชคดี
หรือว่าทะยานยาตายครับ
3 2 1ไป
ไปไปอย่า อย่า อย่าโอ
ถึงแล้้ว
ย
ลำดาบครับ
บอกว่าอยากับว่าฟัง
ราคาก็แพง
บอกว่าอย่าเยอะอย่าเยอะฮะยังไม่สรุปครับดูกันไปก่อน
ครับยังไม่แบเบอร์ครับดูกันไปก่อนครับ
โอ้ยสอดออกมาพี่ละ
โอ้ยลมตัวไหลแต่น้องนายเอ้ย
ครับด้านนอกเอาให้ตกเลยเด้อ ด้านนอกเอาเลยเอาเลย มาเข้ามาครับบังต่อไป
โอ้ยผ่านแล้วผ่านเลยแล้วครับราคาแพง
เมืองไงครับบอกไกล เรียบร้อยบอแท้ชัดเจนยัง
รอเวลาสุดท้ายครับ
บอกไกลครับ
ครับ ลำดับรุนแรงเด้อพี่น้อง
สูง
สามพี่น้องท่อหกครับ
ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานสามพี่น้องจงโชคดี
ณัฐพลฟาร์ม บวกไว้ละเริง ขนาดนาหกครับ
3 2 1ไป
โอ้
ไปลูกไป
ที่รี่เลย
ไปลูกไป
มาอีกมาอีกเลขเกียงมาอีก
ขึ้นดีครับ
ตีเส้นทีเส้นขึ้นนะครับ
สุดยอดของการเดินทางครับขนาดนาฮอกครับ
โอ้ยถึงงามตั้งแต่ไว้ละเรื่องนี้ สุดยอดนะครับของการเดินทาง บอกได้เลยทั้งหมดเลยไปก่อนไปก่อน
ยังนมยังไหล เริ่มโย
อ๋อ งามของเพิ่นครับ
บ่ธรรมดา
สามพี่น้องบอกไว้ละเริงบอกณัฐพลฟาร์ม
สวยงามนะครับ52 53 วินาที
รอเวลาครับ
ขึ้นสูงสูง
หวานประชาครับ
ลงซาซาทั้งคะแนนหลายๆตัวทีมงานจง โชคดี
3 2 1ไป
โอ้ย
โอ้ยออกลมไปเลย
หวานประชา องศานะครับองศา
ออกลมไปเลยครับ
ลมนะครับ
ลมเลยท่าน
หวานประชา ใกล้ดีไปทั้งแก่งยิ่งเง่าเติมนะครับ
เอาขาลังเมแล้วครับ รอเวลาสุดท้ายครับหวานประชาครับ
เสียดายครับองศาเป็น
สุทินการบินครับบวกอันท่องครับ
ขยับครับ ขออนุญาตนะครับ 3 2 1ไป
ออกเป๋ไปอีกแล้วครับ ตึงตึงรุนแรงเลย
โอ
โอ้้
ยรุนแรงเลยนายเอ้ย
ไฟมือเนี่ยออกเป๋ไปทุกบังเลยครับ
ข้างล่าง ควนกายอะไรกันได้เร็วเด้อเพราะว่าท่านนี้มันอยู่ซื้อปลาย่างเดี๋ยวยังไม่ให้กันอะไรนิด ยังไม่ไต่ถามนี่
ไปแล้วพาเลยแล้วครับโอ้
หล่นตัวไหลยาวเลยนะครับ
อ่ะไหลพายละพายเลยครับรอบเวลาสุดท้ายครับอันเจริญสอสุพิน
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานจบโชคดี
เมฆขลาครับ
3 2 1ไป
ดันไป
ไปลุกกันไป ไปดันไปดันไป
ที่รี่เลยเมฆขลาครับไปได้ครับ
ไปดันไปลูก
จังสี่ได้ไหม
ครับ
การเดินทางดีครับ
ทิศทางองศาสุดยอดนะครับ
ลางออกลูก ลางไปเผาไป ยังบ่ได้เวลา ลางไปอีก
เบียนออกแน่ล่ะ
ยังบ่ทันได้เวลา
เบียนแน่ล่ะ
โยกซะลูก
คือไว้แท้
โยกแม่
คือไว้แท้
โยกซะ
ไว้แท้
แมนบ่ละได้
เบียน เบียนแน่
เฮ้ย ว้าย เสียหายเลยเด้อท่าน
โอ้
อุ้ย
ผ่านแล้วผ่านเลยครับโอ้
เอายังหางยังติดมาอยู่แต่ว่าตัดชาตินะครับยังมาสมบูรณ์อยู่นะครับ
สมบูรณ์สมบูรณ์
โอ้ยเบิดค่าโค้งละแม่จ๋าพ่อจ๋า
นะควันแล้วล่ะ
เข่าโคเข่าข้อก็บ่ได้
อุ้ย
พ่อก็ได้ครับเอาผ่านแล้วผ่านเลยครับ
ในสมบูรณ์แบบนะครับยัง
เดิน
ดวนขอฟังครับ
ขึ้นสูงสูง เล่นซาซาโต๊ะใกล้ๆได้หลายๆ 2A ดวนคอว่างทรงเขาร่วมแข่งขันขอให้ทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป ไปไป
ไปลูกไป ไปลูกไป ไปให้มันได้มันก็ได้จักบังมันก็ได้
เอาเมฆครับ
2A ดวนคอวัง
ดวนขอวัง บ่รู้ว่าจะเป็นจังได
มันจะได้ดีน้ำไก่ขันหรือเปล่า
ครับเมฆไหล
เมฆมันไหล <laughs> เบิ่งกันได้ทันเด้อ
ครับ
โอ้ยคือดันแท้เนาะ
14 4กำกับนะครับ100 คะแนนผ่านไป
ต้องการอีก200น้อยๆก็จะได้เกิน
ก้อนตีนมาตลอดเลยครับ
มันเผาเราเบานั่นเผา
เผาหลาย
มันฝนมันตกก็ไฟคือควันไหลสู่บัง
เอารอเวลาครับ
บ้านไทยตำบลไทยอำเภอราศีสไลคือสถานที่มาของบั้งไฟบางนี้
เหินฝ่านครไทยครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆขอให้ทีมงานเหินฟ้านครไทยจงโชคดี
3 2 1ไป โอ้ย
เรื่องดาบไปเลย
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ตึงตึง
โอ้ยเติบไปเลยแห้ง
ถึงแล้ว
แห้งครับ
แห้งครับพี่น้อง
ที่เด็ดทุกแผ่นกระดาษได้บางหนึ่ง ปัจจัยสร้างก็เยอะนะเรา
จะเยอะครับหมอไฟกับมีซื้อ
เอาเลยนะนายเลยเอาจนจบเลย
ครับมันแห้งครับพี่น้อง
ขออนุญาตไปดีก่อนเอาจนจบเลยนะ แปลนดีแปลนดี
ผ่าน รุนแรงครับถอดตัวออกจากฐานล่ม จวดจาดจวดจาดไล่รอบนะครับ
รอฟังเราเวลาสุดท้ายครับ
ใส่หัวเป็นโตล่อนโตน้ำนะครับ
วาลอนครับ
แสงไพบูลย์การเกษตร
แสงพิบูลการเกษตร
จงโชคดี
3 2 1ไป
ไป
ดันไปลูก
ไปได้ครับ ออกโน้มอยู่หน่อยนึง แต่ว่าก็ไปได้ดี แสงไพบูลย์การเกษตร
ล่างออก ยังบ่ถึงเวลา
โย
ติดเรียบร้อยครับ
บอกกับเสียงเฮ เลข20 45ดูกันไป
20 35ครับ
ขวดยังติดยังเผา
เอาได้อยู่ครับรอเวลาครับ
ตกใกล้ๆได้หลายๆ
ไปรษณีย์แดงบอกของโปโลครับ
ขอทีมงานไปสนีแดงพยข้ามรถเกียวโคงโปโลจงโชคดี
3 2 1ไป ไปลูกไป เบาลูกเอาลูกเบา เบาได้เบา เอาละ
ที่ลี่เลย
ไปได้แล้ว
โคงโปโลครับ ไปรษณีย์แดงคำรถเกี่ยวบอกโคงโปโล
เบาลูกเบาอ้อมคือเป็นเปิดถึงสลับบุญรอด
ข้ อคือไว้แต่
อ่ะ
ยังรอเวลาครับรอเวลา เพิ่นยังบ่ได้เวลาเพิ่น
ครับ
รอ รอ ติดลูกติดโยกโย
โยกแล้วครับ
กอ่ะ
ได้ที่หนึ่ง
อ่ะรอเวลาครับ โคงโปโล
โอ้ยมาเอาเอง
ยันประเทศไทยครับ
ขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป ไปลูกไป
ไปได้เสย
จักรยานของเธอ
ที่ลี่เลย
การเดินทางถือว่าสุดยอดนะครับ
การเดินทางดีมากๆครับยันประเทศไทย
เบิ่งการทำงาน ระบบรองคอระบบทำงานระบบหัวไฟ
สุดยอด
โยกติดเรียบร้อย
รอเวลาครับยันประเทศไทยพลังเมฆครับสุดยอดการเดินทางครับ
ธงเขียวโบกสะบัดสะแดงถึงความพร้อม
น้องเจอาครับ
น้องเจอาขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป
เรื่องด่าไปครับ ตึงแล้ว
มานายเถอะเนาะ
ลำดาบรุนแรงโอ้จะเบิ่งเสียง
สองน้ำกลไหนก็แน่พี่รอด
ตาปุ่นตึ๊บไปแล้ว
พายแล้วพายเลยเหรอครับ เอา ควัน
กุหลาบรันมีก่อนนั้นแล้วนะครับ
ต่อลังเมฆ
ทีเด็ดปะปา88ร่วมด้วยช่วยกันกับใบละเริง
ฝ่า 90 20 ไว้ละเรื่องครับ
น้องๆ ธงเขียวโบกสะบัด ขอทีมงานจง โชคดี
3 2 1ไป
ไป
ไปลูกไป
โอ้
ไปลูก
โอ้โอ้แตก
โอ้ยฝุ่น
หางเด้อพี่น้องเด้อ
ไฟแตกครับ
เดี๋ยวแทนฟังเขาก่อนฟังเขาก่อน
ครับครับมัน
หางบริเวณงานนะครับ
ครับครับเห็นอยู่เห็นอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยวบริเวณงานแงนตายไปถอน
ฟ้าประจักษ์ครับ
3 2 1ไป เอาเก็บกัน โอ้ย
ไปได้ครับ แต่ว่าก็ออกก็นอนนะ ว่ามันจะไหลวะครับ
โย อดใจรอ ขอไฟแยบเปิด40เด้อฝากประจักษ์เอ้ย ต้องล่างอีกนะครับ หมอไฟเปิดเร็วแต่ก็ต้องล่างอีกนะครับ
ระบบการทำงานเริ่มนะครับ
ดันลองไปเนี่ย อ่ะรอติดตามครับมันเป็นไงครับฟ้าประจักษ์ บรรยากาศประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านแข่ครับตำบลโพนเมือง คนก็ถือว่าหลายเติบ
สามมือนี่มีคนสยามบ่นอบอกไฟนี่มีบ่นี่ มีบ่มีบ่ตา มีเนาะ
สองฐานครับ
เหลือหลายบางอยู่ครับเหลือเกือบ10 บังไปแล้ว มีอยู่มีอยู่จะได้ครับ
ไป
น้องเฟนน้องมีตังครับ
ไป
ไปลูกไป เบาลูก
ผ่อน
เบา
ผ่อน
ไปได้ครับ
ไปได้ สบายมาก ล้างไปล้างไป
พองามครับ
ล้างให้สะอาด
ระบบการทำงานเริ่มนะครับ ควันติดบางๆ
รอเวลาครับ
ขอทีมงาน ผู้ใหญ่ และกับผู้ใหญ่ จงโชคดี
3 2 1ไป
เบาลูกเบา เบาลูกเบา
โอ้ยสุดยอดการเดินทางครับที่นี่เลย โอ้ย ล่ำยอดครับ
เบิ่งครับเบิ่ง
ไปชนยอด
ดูกันไปก่อนดูกันไปก่อน
ครับ
ตัวว่ากระสูงแล้วล่ะครับ
อย่าด่วนสรุปนะงามงอน
ชนยอดแต่ว่าก็ถือว่าสูงแล้วครับ
ดูนะครับ ยังดันดันอยู่ ผู้ใหญ่ดัน
เอา
ผู้ใหญ่จะเที่ยวดันดันนะครับ ไปนะเธอนะ
ไม่นะ
ไม่นะปีสองขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ใกล้ได้หลายขอทีมงานจองโชคดี
3 2 1ไป
อย่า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 โอ้ยบ่ไหว
โอ้ยทายผิดฐาน <laughs> นึกว่าฐานผุน
หามมาได้กับบ่ฟัง
หลายระบบเหลือเกิน
เบิ่งกันไปก่อน
เอาเป็นบังไฟด่วนๆเลยพี่น้องออกจากฐานแล้วกัน มาลืมตื่นตาเคยเห็นบ่อคนประวานปุ๋ย ประคอมันตื่นสับตัวใส่กอเข่ากบมากบนี่
โอ้ยไม่นะไม่นะ
อ่ะเบิ่งกันไปก่อนครับ รุนแรงพี่น้อง
โอ้
ไปความสุดสองว่าครับ
ส่วนใดเสย
ไม่นะเธอนะเธอทำไมทำอย่างนี้ คอยลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆคอยทีมงานทุเรียนทองบวก
คนดันครับ ทุเรียนทอง
จง
จังไดเนาะ
โชคดี
3 2 1ไป
คือคักครับนั่น
โอ้ยพ่อเอ้ย
ไปแล้ว
โอ้
ตึงแล้ว
ย
โอ้ย
มันเกิดอะไรขึ้น
ออกจากฐาน
แห้งเด้อพ่อ
ลมนะครับแล้วก็ลำดับรุนแรงด้วยนะครับ ลมโตไหลครับ
พลาดแล้วพลาดเลยล่ะครับราคากระแพง ทุเรียนทองคุณดันบวกทุเรียนทองให้ผู้ใดล่ะ
ปัจจัยเยอะครับปัจจัยเยอะครับบังไฟบางนี้โอ้เป็นกำลังใจให้เด้อนะครับทีมงานนะครับเป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ
ครับ
เยอะนะแหละ 2,500 บ่ได้เบิดตาทุเรียนทองดอกบอกภาคกับเบิด
เอาลังเมฆเรียบร้อยแล้วครับเอารอเวลาครับพลาดแล้วพลาดเลย
เมิดออด